นะครับระยะ half ระยะ10ของงานนี้ไม่เคยก็ถ้าเป็น
ไม่เคยเลยมาเปิดซิงที่ระยะ 42
เปิดซิง 42
ค่ะ
ถ้าใคร
ถ้าใครลงงาน ATM นะคะ รับ bib แล้วก็มาที่ช็อปไนกี้มันจะมีสิทธิพิเศษประมาณ 6 อย่างเลย
ปีละ10.5ฮะ
อ๋อปีที่แล้ว 10.5 ปีนี้21งั้นปีหน้าก็ต้อง 42 อ๋อ
ใช่เลย
สวัสดีครับเด็ดนะครับเด็ดช่อง HugRun วันนี้มารับเบอร์วิ่งรับ bib นะครับณสยามพารากอนนะครับ เป็นงานวิ่ง ATM ครับ Amazing Thailand Marathon 2023 ที่จะจัดขึ้นในวันอาทิตย์นี้นะครับ รับ bib ก็จะมี 3 วัน 30 1 2 นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศด้านในกันเลยครับ
อ่า ครับแล้วก็บัตรประชาชนของพี่ครับ เข้าไปรับตามระยะของพี่ได้เลย
มีเอกสารเดี๋ยวแสดงตัวนี้พร้อมกับบัตรประชาชนที่เคาน์เตอร์ด้านใน 42 ด้านนี้เลยค่ะ ตรงไปเลยนะคะค่ะ
อ๋อ ขอบคุณครับ
ด้านในได้เลยครับ
ครับผม
ครับ
ครับ ขอบคุณครับ นี่ผมมารับประมาณ4 โมงนิดๆนะครับ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็ ใช้เวลาแป๊บเดียวก็ได้บีบเดียวแล้วไปรับเสื้อต่อนะครับ ใส่เลยนะโอเค ครับ ขอบคุณครับ รับเสื้อมาแล้วนะครับ M ครับ ขอบคุณครับ ครับ ตอนนี้เจอกับครูเนะครูเนะมาล
สวัสดีค่ะฮักลัน
ง Amazing Thailand Marathon ครั้งแรกใช่ไหมครับเนี่ย
ครั้งแรกเลยค่ะ คือปีที่แล้วว่าลงแต่ว่าไม่ได้มา
อ๋อ
เพราะว่าไปชนกับงานสิงคโปร์
อ๋อ แล้วระยะอื่นนะครับ ระยะ half ระยะ10ของงานนี้ไม่เคยก็ถ้าเป็น
ไม่เคยเลยมาเปิดซิงที่ระยะ 42
เปิดซิง 42
ค่ะ
มีเวลาในใจหรือเปล่าครับคุณเนะ
ก็วิ่งจบแบบจอยๆค่ะ
อ๋อแบบจอยๆเนาะ รองเท้าเหรอครับ
<laughs> พรุ่งนี้ใส่ Vaporfly 3 ค่ะ
พรุ่งนี้ วันอาทิตย์วันอาทิตย์อ๋อ Vaporfly 3โอเคครับ ขอบคุณครับ
ค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณครับ
วิ่งให้สนุกนะ
ครับผม และรับ bib จากงาน Amazing มาก็มาที่นะครับ Run Your Run ของ Nike เสือเพ่นเนี่ยครับ ถ้าใคร
ถ้าใครลงงาน ATM นะคะ รับ bib แล้วก็มาที่ช็อปไนกี้มันจะมีสิทธิพิเศษประมาณ 6 อย่างเลยแล้วน่าสนใจทางนั้นเลย แล้วถ้ามาทันวันนี้จะได้แบบว่าได้สิทธิ์ไปงาน Check Out Run กับทีมเสือเพ่นพรุ่งนี้ด้วย มาจอยกันค่ะจอยกัน
แล้วถ้าซื้อ
ถ้าซื้อสินค้า running อะไรก็จะได้ส่วนลดด้วยค่ะ
รองเท้าวิ่งหรืออุปกรณ์เกี่ยวกับการวิ่ง ลด 30% เนาะ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
มากันมากัน
ครับคุณน้ามาจากจังหวัดไหนนะครับ
ผมมาจากนราธิวาสครับอำเภอรือเสาะครับ
นราธิ วาสเนาะน้าชื่ออะไรนะครับ
ผมนูรุแมงฮะยีเจวุครับ
มาลงงาน Amazing Thailand Marathon ระยะไหนครับเนี่ย
ผมลง half ครับ21 กิโล
อ๋อลง21กิโล
ครับผม
แล้วเคยมางาน
เคยมาปีที่แล้วเคยมาครับเมื่อปี
ปีที่แล้วเป็นศิษย์เก่าเนาะ
ไปซิเก่าแล้วครับ
ปีที่แล้วก็21ครับ
ปีที่แล้ว 10.5 ฮะ
อ๋อปีที่แล้ว 10.5 ปีนี้21งั้นปีหน้าก็ต้อง42
ใช่เลย
อ๋อ
<laughs> คิดว่านะฮะ
แล้วมีเวลาในใจไหมครับพรุ่งนี้
ว่า
เวลาที่จะจบ sub 2 sub 3หรือว่าวิ่ง
อ๋อผม 2.3ครับ
อ๋อ 2 ชั่วโมงครึ่ง
2 ชั่วโมงครึ่งครับผมวิ่งครับ
อ๋อประมาณ2
ที่ทำเวลาอยู่2 ชั่วโมงครึ่งฮะ
แล้ววันนี้แวะช็อปไนกี้
ได้มาคู่หนึ่ง
ใส่พรุ่งนี้เลยป่ะครับ
ไม่ฮะจะใส่ไปที่ปีนัง
อ๋อปีนัง
ครับวันที่ 17นี่ที่ปีนังครับ
ปีนังก็ระยะ
ระยะ21กัน
21เหมือนกันอ๋อครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับผมครับผมขอบคุณมาก
ผมตอนนี้อยู่กับพี่ออฟครับพี่ออฟลงเขาเรียกอะไรนะ
ครับ ลง full ครับลง full
ลง full marathon Amazing Thailand Marathon เป็น full ที่เท่าไหร่พี่
อันนี้เป็นการวิ่ง Amazing ครั้งที่3
อ๋อ Amazing ครับ
ก็คือต้อง 2021 2022 2023 ครั้งที่ 3
ก็เป็น full เหมือนกัน
ใช่ใช่
อ๋อนึกว่ามาจาก
full มาตลอด
half อ๋อ
full มาตลอด
full มาตลอด
full มาตลอด
แล้ว เวลาพี่รอบนี้
ไม่รู้เหมือนกันรอดูครับรอดูรอดูรอดู
เหรอ ไม่รู้ก็คือเอาตามไปเรื่อยๆไม่ได้ตั้งเป้าเวลาไว้หรอ
ไปเรื่อยไปเรื่อยๆรอดูครับรอดู ไม่มีครับแต่คุยกับพี่สาวไว้รอดูรอดู
อ๋อแล้วรองเท้าเหรอพี่
ไม่รู้จะไปหรือเปล่า รองเท้ายังตัดสินใจไม่ได้อยู่ว่าจะเอาใส่
รองเท้า
Alphafly 2หรือว่า Next 3ดี กำลังคิดอยู่แต่น่าจะ Alpha 2แหละ
ใครที่มี bib ATM อ่ะแวะมาช็อปไนกี้อ่ะ
อ่ะ ใคร ที่มี bib ATM ก็แวะมาช็อปไนกี้มารับ wristband เพื่อที่จะมา check out run นะฮะ wristband หน้าตาจะเป็นประมาณนี้
อ๋ออันนี้
wristband
น่าจะไม่ทันครับเพราะว่าเขาเรียกอะไรนะ
ไม่ทัน
เขาเรียกว่าไปอะไรนะ
check out run พรุ่งนี้เช้านะตี
พรุ่งนี้เช้าวันเสาร์ไม่ทันแต่ถ้าใครที่มารับ
5:30
bib วันเสาร์แล้ว มาช็อปไนกี้มีส่วนลด
เอาลด 30% 30 เอา
30%
bib มาโชว์
อุปกรณ์การวิ่ง
เอา bib มาโชว์นะครับ
ทั้งรองเท้าถุงเท้าที่เกี่ยวกับวิ่งอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ลด 30% นะ
ใช่
โอเค
ทั้งหมดทั้งร้าน
พบกันวันอาทิตย์ครับ
สวัสดีครับ